ระเบียบว่าทศิลป์า กีฬาไล่งานโตไปได้โลกไล่งานโตไปเลย,วเลยสวัสดีค่ะน้องโปแตงนะคะคืนไม่รอค่ะมาก่อนนมาจากเวทย์ไม่้องครน,นะยินดีต้อนรับพี่สาวด้วยนะคะดูน้องสาวจนน้ำตาไหล <c oughs> ครคบนี่คพับกีฬาเป็นคนจังหวัดเลยกระลกูกหนูเป็นคนจังหวัดนครพนมจะะังหวัดนครพนม หน่อยนะพี่นอ้อก้นจนนนังหวัดนครพนมก้นสกลนครน,นี่สีมาหลอกมาล่าลำแต่จริงๆแล้วควาแปรอนี่การมาสายสายหลอกยู่แล้วตว่าทั้งล่ำหนียังบป็นฮด้เคยเป็นใแต่ว่า,าลหาออาลอกก่อตลาดนี่กว่าพ่อหลอกในโยขับชะน,นันกับเสี่ยวเอามาฟึกมาฮัดแล้วก็มาคัดมาเก่ามาซื้อมาแต่งเพื่อ,อเดินทางสายด่านมอลำ่ำนะครับในตาขอฝากลูกฝากเต้าไว้เป็นลูกเป็นเต้าเป็นพี่เป็นน้องเป็นนอ้องเช่า ทุกทุกภาคนะครับผมที่ให้การสนับสนุนกับระเบียบพรหรือพี่น้องที่มีใจคักเจมมากได้ดังหมอลำพักด่านหญิงสาวคนหนึ่งนะครับให้ได้เติบโตด่านสายมันทึ่งด่านสายมอล่ำหมอลำอีดจักกนเนธเนนามของน้องปอมผักคี่น้องปอมยังกระลุกปอมผาไทยมากค่ะซืเอิ้อนรู้ซึรูปพิตนรสเอื้อนได้ปากกาบ้ากพอจะเปลี่ยนซื้อไม่ได้บ่ฮะบ้าระเบียบเดี๋ยวแต่ว่าถ้าเปลี่ยนซื้อไม่ได้เปลี่ยนหรือยัง เดี๋ยวให้เขาไปหาหลวงปูวัดอาจารย์พี่แม็กตั้งซีคนไทยพี่แม็กตั้งซับอะไรพี่แม็กตั้งซีเลยสิวิสิวิเสีงอะไรแม่กบดีนี่นักร้องเสียงแจ๊บหรือเสียงร้อาคอนได้เอาลูแจ๊บนะอ้าวปารีสเบอร์ประกาศเส่ไหมล่อีกหนึ่งผลงานเพี่อีกหนึ่งผลงานเพลงนะพี่น้องนันพี่น้องเลยฟังซุ้มฟังเสียงครับเดี๋ยวลีลาทาทางเดี๋ยวอันนั้นเขาแปบปาเปแต่งเอาไม้ก็ได้พอให้เสียงไม่ก้อนนะครับผม หลัจกากชพผนั้นเป็นนี้แล้วครับเฮ mm hmm. ามีทรงต่อขอสู่เวทีมอรับใจเกินลอยออส่งมอบความสุขีผลงานที่หนึ่งจากน้องป๋องครับ ใน้ฤดูการหนาวพี่น้องจะได้เห็นการแสดงเต็มที่ของน้องสาลานะเอกคนใหม่ของทีมงานระเบียบกวาทศิลป์ครับพี่น้องฝากไว้ได้ออกบวกกำใจของพี่ของน้องสู้ขู่สักคนเนี่ยนะครับเด็กพี่น้องเพราะงานพ่อคือว่ได้ยินเสียงเกินเพิ่มเฝ้าแล้วพ่อพ่อบ่อแม่เอาลูกสู้ในลูกให้น้องเกินจักบาทเนี่ยต้นเกินก่อนว่างานหลักต้นน้ำก้น มอลลั่ติมตได้จังเลยกับขอฝากลูกไวัยในความเมตตาของพี่ของน้องจังสี่ตลอดไปเอาละฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวอีกเทนึงแล้วก็รร่าพี่ร่าน้องจ้าค่ะจังไเลยขอฝากเนื้อฝากตัวในใจค่ะน้องปงแปมค่ะเป็นคนชาวจังหวัดนครพนมค่ะพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีนักเอกพระเอกในดวงใจขอให้น้องปงแปมได้มี้ในซ้อมลึกหัวใจสักหน่อย ขึ้นหนึ่งของพอแม่พี่น้องก็ยังดีค่ะขอบคุณค่ะสดซูยครับพี่้องครับมัดดี้ได้ส้มอะได้พอส่องไปใชจะส่งไปที่ห้องปสูซูไปที่รวมพ่อได้บ่เนี่ยขอพ่อบดีเป็นขึ้นบุญตัวบัดนี้ห้อครเปิดซับไปท้าบุนตอนเสื้ยไผ่ทับบุนตอ,อนทับบุก็มีเสื้อไผ่ได้กันเด้